จะพัฒนาไปเพื่ออะไร ไม่เช่นนั้นแล้วการพัฒนาไปตลอดชีวิตก็เสียเปล่า การพัฒนามนุษย์แบ่งออกเป็นหลายลักษณะ คือ การพัฒนามนุษย์ตามหลักศาสนา เป็นการพัฒนาเพื่อให้มนุษย์เป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสด้วยการชำระใจกายและวาจา ด้วยหลักการเบื้องต้นคือทำดีละชั่วและกลั่นใจให้ผ่องใส การพัฒนามนุษย์ตามหลักสังคม เป็นการพัฒนาเพื่อให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน ด้วยการให้เรียนเหมือนกัน ได้รับโอกาสที่เท่าเท่าและเสมอภาคกัน การพัฒนามนุษย์ระดับชาติ เป็นการพัฒนาเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ ขอให้เพิ่มขอให้ข้อคิดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่า การพัฒนามนุษย์ที่แท้จริง เป็นการพัฒนาเพื่อให้เกิดปัญญามากกว่าให้เกิดความรู้ เพราะผู้ที่มีปัญญาสามารถจะประคับประคองในการงานและชีวิต แต่ผู้ที่มีความรู้เพียงแค่อย่างเดียว หรือการทำงานอย่างเดียว ไม่สามารถประคับประคองชีวิตได้ โปรดเข้าใจสักนิดว่า ที่มาของความรู้อย่างหนึ่ง ที่มาของปัญญาอย่างหนึ่ง ดังนั้นจะพัฒนาจะต้องพัฒนาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าจะต้องพัฒนาทั้งสองทาง แต่ถ้าจะพัฒนามนุษย์ให้เกิดปัญญาจะต้องพัฒนาอีกอย่างหนึ่ง เพื่อให้หลักวิชาได้เกิดขึ้นกับตัวเองอีกอย่างหนึ่ง พัฒนาความรู้จะต้องอาศัยนักวิชาการ นักชำนาญการ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และนำความเข้าใจนั้นไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆได้ ตามที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผลดี ประสบความสำเร็จและสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตนเอง องค์กร สังคม และประเทศชาติ ส่วนพัฒนาให้เกิดปัญญา จะต้องอาศัยหลักคำสอนในศาสนาเท่านั้น เพราะศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี มีศีลธรรม เมื่อศึกษาแล้วจะทำให้เกิดปัญญาทุกคนโดยที่ไม่ต้องอาศัยความรู้ในทางโลกสูง